ลูกเป็น G หก พี ดี ทำประกันได้ไหมนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อแม่วันนี้ก็เจอกับอาร์ตนะครับผมวันนี้ก็มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่เนาะลูกเป็น G หก พี ดี ทำประกันได้ไหมนะคำตอบก็คือที่ฟิลิปทำประกันได้นะครับผมจะไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นเนี่ยนะจะปฏิเสธเลยนะผมหรือว่ามีการเพิ่มเบี้ยนะแต่ที่ฟิลิปเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถทำประกันได้ทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเงินออมหรือว่าสุขภาพหรือว่าแบบอะไรล่ะอ่าส่วนใหญ่ก็จะมีแค่สองอย่างนี้เนาะเงินออมกับสุขภาพนี่แหละนะที่ฟิลิปเนี่ยสามารถทำได้นะครับและที่สำคัญคือไม่มีการเพิ่มเบี้ยนะครับผม คุณพ่อคุณแม่ด้วยไม่ต้องจ่ายแพงกว่าเดิมนะครับผมแต่ก็ต้องย้ำเตือนอีกนิดนึงครับผมทำได้ครับผมแต่ว่านะครับผมถ้าในกรณีที่เป็นประกันสุขภาพเนาะก็จะเว้นความคุ้มครอง G หก พี ดี และโรคสืบเนื่องโรคสืบเนื่องคืออะไรนะครับโรคสืบเนื่องคือถ้าในกรณีที่น้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ G หก พี ดี แล้วมีผลต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องโรคต่างๆที่ต่อเนื่องตัวนี้ครับผมจะไม่คุ้มครองเลยนะครับผมอันนี้เป็นประกันสุขภาพแต่ถ้าเป็นประกันเงินออมพวกเงินออมเพื่อการศึกษาเงินออมเพื่ออนาคตของลูกเนี้ยก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าก็ไอ้พวกนี้จะไม่มีสุขภาพอยู่แล้วนะผมก็จะเป็นลักษณะของเงินออมก็จะไม่มีสุขภาพมาเกี่ยวเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของ G หก พี ดี ก็จะไม่เป็นข้อยกเว้นอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะผมเพราะว่าเป็นการคุ้มครองสุขภาพแล้วก็เงินออมเนาะเงินออมนะครับผม G หก พี ดี แทบจะไม่มีผลเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดเด่นของฟิลิปมากๆนะครับผมฟิลิปมากๆก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถทำประกันได้ทุกแบบนะครับผมถ้าเป็นสุขภาพเนี่ยก็จะมีมี remark นิดนึงนะมีข้อยกเว้นนิดนึงแต่ถ้าเป็นเงินออมเพื่อการศึกษาเงินออมเพื่ออนาคตของลูกเนี่ยครับผมก็จะไม่มี remark อะไรเลยก็สามารถจ่ายเบี้ยได้ปกตินะครับผมเหมือนเด็กทั่วๆไปเลยครับผมอันนี้เป็นจุดเด่นมากๆนะครับผมเนาะคำถามก็คือลูกเป็น G หก พี ดี ทำประกันได้ไหมนะครับที่ฟิลิปทำได้ทุกแบบนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับผมสวัสดีครับ